ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้ กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ ในวันนี้ขอนำท่านมาตอนที่2ในเรื่องของ การฟันธงพระแท้นะครับ โดยการเปรียบเทียบเนื้อพระ และธรรมชาติ ของพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน กับพระกำแพงเปิดโลกนะครับ พระเครื่องยอดนิยม แห่งเมืองกำแพงเพชร ครับเดี๋ยวเรา จะเข้าสู่การพิจารณาเนื้อพระกันนะครับ ตอนที่1นะครับเราได้ พูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศิลป์นะครับ ซึ่งก็คือพุทธลักษณะขององค์พระนะครับที่ ถูกต้องตามยุคสมัยนะครับแล้วก็ มีฝีมือนะครับในเรื่องของการแกะแม่พิมพ์ ประกอบด้วยนะครับ ในตอนที่2นี้นะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับว่าพระองค์นั้นเนี่ยนะครับ แท้ไหมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมก็คือ เนื้อพระแล้วก็ธรรมชาติในองค์พระนะครับ เนื้อพระเนี่ยนะครับเนื้อ พระกรุเมืองกำแพงเพชรนะครับโดยส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นพระที่ มีเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื่องจาก ลักษณะของเนื้อพระเนี่ยนะครับเป็นเนื้อ ดิน ผสมว่านและเกสรดอกไม้นะครับซึ่ง เนื้อดินก็เป็นลักษณะของดินกรองนะครับที่ กรองคัดกรองค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็ว่านเกสรดอกไม้ก็มีผลนะครับ ว่านเนี่ยนะครับ แล้วก็เกสรดอกไม้เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับก็ทำให้ เกิดความหนึกนุ่มขึ้นในเนื้อพระนะครับ พระสามองค์นะครับที่เราจะเปรียบเทียบนะครับพระ กำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับซึ่ง ก็เป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภาคีนะครับ เป็นพระ ปางลีลาที่ ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระปางลีลา ที่งดงามที่สุดในโลกนะครับซึ่งก็งดงามจริงๆนะครับ มีพุทธลักษณะที่งดงามนะครับ พระกำแพงเปิดโลก นะครับ พิมพ์ใหญ่ ซึ่งก็ เป็นพระเครื่องนะครับที่ มีลักษณะของมหาบุรุษนะครับ พระอุระผึ่งผายเอวคอดกิ่วนะครับ แขนทั้งสองข้างนะครับทอด ลงข้างพระวรกายนะครับ ดู ยิ่งใหญ่นะครับสง่าผ่าเผยแต่ก็มี ความอ่อนช้อยงดงามนะครับ เป็นพระเครื่องที่มี พุทธลักษณะงดงามเช่นกันนะครับ แล้วก็หายากนะครับ ก็ นำมาเปรียบเทียบ ให้ท่านได้ศึกษานะครับ อีกองค์หนึ่งก็เป็น พระ ปางเปิดโลกเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็มีลักษณะเนื้อที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามา ศึกษาธรรมชาติเนื้อพระนะครับ ว่า พระ กำแพงเพชรเนี่ยนะครับพระกรุเมืองกำแพงเพชรมีลักษณะ เนื้อพระเป็นอย่างไรนะครับ แล้วธรรมชาติ เป็นอย่างไรนะครับต้อง3อย่างประกอบกันนะครับ พุทธศิลป์ หรือพิมพ์พระนะครับ เนื้อพระแล้วก็ธรรมชาตินะครับ ประกอบกันนะครับ พระกู่เมืองกำแพงเพชรนะครับ เป็นพระเครื่องที่สร้างในสมัยสุโขทัยนะครับ แล้วก็ศิลปะก็เป็น สกุลช่างกำแพงเพชรซึ่งก็มีลักษณะ งดงามเฉพาะตัวนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะ เทียบเรื่องเนื้อพระนะครับ หากดูด้วยสายตาเนี่ยนะครับ พระทั้งสามองค์นะครับองค์นี้จะมี เนื้อพระ นะครับที่ ละเอียดหนึกนุ่มมากที่สุดนะครับองค์นี้รองลงมานะครับแล้วก็องค์นี้นะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับมีความละเอียดหนึกนุ่ม ไปในทางทิศเดียวกันนะครับ ท่านลองสังเกตนะครับ เนื้อพระนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับจะ ถูกสัมผัสนะครับ ใช้มามากที่สุดนะครับ สององค์นี้จะ เดิมๆนะครับพระปางเปิดโลกนะครับ ท่านจะสังเกตนะครับเห็น คราบ กรุ นะครับ ปกคลุมอยู่ชั้นบนสุดนะครับเป็น สี ขาวอมเหลืองนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นคราบกรุนะครับอยู่ชั้นบนสุด ชั้นที่ติดกับเนื้อพระเนี่ยนะครับเราเรียกว่าลาลักษณ์นะครับลาลักษณ์ ติดแน่นอยู่กับเนื้อพระนะครับ ลาลักษณ์นะครับ ซึ่งลาลักษณ์นี้เกิดจากความชื้นในกรุนะครับสลับกับความแห้งในกรุ พอร้อนนะครับ ลาก็ตายนะครับพอชื้นลาก็เกิดขึ้นนะครับลาก็เหมือนดอกเห็ดนะครับ เกิดขึ้นเมื่อตายนะครับ ก็ ทับถมกันเวลานานเข้าก็รวมกลุ่มจำนวนมากก็เกิดสีดำนะครับเป็นลาลักษณ์นะครับสีดำก็คือสีของลักษณ์นะครับ ซึ่ง ก็เปรียบเทียบนะครับ ก็จะเกาะติดแน่นกับเนื้อพระนะครับซึ่ง อันนี้ ไม่สามารถล้างออกได้นะครับถ้าไปขูด ก็พระก็จะเสียผิวนะครับ เป็นหนึ่งในตัวบ่งชี้นะครับ ว่าพระเนี่ยอายุถึงหรือเปล่านะครับ เมื่อ ลาลักษณ์เกิดขึ้นนะครับ คราบกรุนะครับหรือว่าคราบหินปูน ก็ มีการทับถมเกาะ กลุ่มอยู่กับเนื้อพระนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะ คุมอยู่ชั้นบนสุดนะครับ ความหนึบนุ่มนะก็จะมาจาก ว่าน นะครับและเกสรดอกไม้นะครับซึ่งเป็น ส่วนผสมในเนื้อพระนะครับ มีการนำไปเผานะครับก็จะมีคราบน้ำว่านนะครับออกมานะครับ ก็ทำให้พระเกิด เนื้อ ลักษณะเนื้อที่มี ความเฉพาะนะครับ เนี่ยนะครับเราลองดูนะครับ จุดที่เราสังเกตเนื้อพระนะครับจุดที่จะโดนสัมผัสได้ง่าย หากโดนสัมผัสแล้วก็ใช้นะครับเราจะเห็นเนื้อในนะครับ ก็เห็นว่านดอกมะขามนะครับ ในพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน แต่องค์อื่นๆเนี่ยเป็นพระที่ อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับก็ถูก สัมผัส น้อยนะครับก็ไม่มีการสึกนะครับ แต่จุดที่ลึกที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือจุดที่ถูกสัมผัสน้อยที่สุด นะครับเดี๋ยวเราจะมา ศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับ เนี่ยนะครับตรง ซอกแขนนะครับเราจะเห็นว่า เนื้อพระนะครับเนื้อพระลาลักษณ์นะครับเป็นชั้นที่ติดอยู่กับเนื้อพระ แล้วก็คราบกรุนะครับอยู่ ชั้นบนสุดนะครับ เนี่ยนะครับ ลา เนื้อพระลาลักษณ์นะครับคลุมด้วย คราบกรุนะครับ เนี่ยนะครับเหมือนกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ในสภาพ ความเป็นธรรมชาตินะครับพระ อายุ กว่า600ปีนะครับสร้างใน ปีพุทธศักราช 1900 นะครับสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย ผ่านมาถึงปัจจุบัน นะครับก็อายุ 600 กว่าปีนะครับเกือบ700 ปีเพราะฉะนั้น การเซตตัวของเนื้อพระจะเห็นได้ชัดนะครับว่า มีความแห้งเก่านะครับ คราบกรุ นะครับคราบลาลักษณ์ก็จะ เก่านะครับ เห็นความเก่าที่เป็นธรรมชาติ ได้อย่างชัดเจนนะครับ เนื้อพระเมื่อเก่าเนี่ยนะครับก็เหมือนเนื้อไม้ที่เก่า เราจะเห็นว่า ไม้กระดานนะครับไม้เนื้อแข็งที่เก่าเวลาเราขัดนะครับ จะเกิดความมันขึ้นโดยง่ายนะครับสมัยเป็น เด็กนะครับ ตาให้ถูบ้านนะครับ ไม้ที่บ้านเป็นไม้ตะเคียน นะครับไม้มะค่า ก็จะถูนะครับช่วยกันถูก็ จะขึ้นมันนะครับลื่นเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับ เนื้อพระ กรุเมืองกำแพงเพชรนะครับหากถูกสัมผัสก็จะมีความ มันวาวเกิดขึ้นนะครับก็เป็นลักษณะ เดียวกันนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติ ของเนื้อพระที่มีการแห้ง เซ็ตตัวนะครับแล้วก็ได้อายุ นะครับ อันนี้ให้ดูถึง ด้านหลังองค์พระนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า เนื่องจากพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนเนี่ยนะครับถูก ใช้มานะครับมีการ สัมผัสนะครับผิวพระเปิดนะครับเราจะเห็น เนื้อนะครับอันนี้เป็น ชั้นนอกนะครับมีลาลักษณ์แล้วก็บางลงมานะครับชั้นถัดไป ตรงนี้เป็นเขียวหินครกนะครับ เนี่ยนะครับทำให้เราเห็นเลยนะครับว่า เนื้อพระมีความ ละเอียดแล้วก็แต่ละชั้นเนื้อก็ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่เป็นลาลักษณ์ คาบกุบนสุด ลาลักษณ์เห็นสีดำๆนะครับ แล้วก็เนื้อพระตามปกติ จุดที่โดนสัมผัสมากที่สุดนะครับ องค์นี้สภาพเดิมๆนะครับ เราจะเห็นเหมือน คราบกรุนวลๆนะครับติด อยู่กับเนื้อพระนะครับ แต่องค์นี้จะเห็น ว่านดอกมะขามนะครับกระจายอยู่ทั่วไป นะครับ พอดีมี แฟนคลับท่านหนึ่งนะครับผู้ติดตามชมท่านหนึ่งถามว่า พระ กุเมืองกำแพงเพชรเนี่ยนะครับเนื้อมีกรวดทรายไหมนะครับ ก็อยากจะ ให้ความเห็นอย่างนี้นะครับว่าเนื้อพระค่อนข้างละเอียดหนึกนุ่มนะครับแต่ เมื่อเป็นเนื้อดินเนี่ยก็สามารถที่จะมีกรวดทรายได้บ้างนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเป็น ว่านดอกมะขามนะครับที่เป็น แร่นะครับเราจะเห็นนะครับ ว่าเป็นเม็ดใหญ่ๆเลย นะครับ อยู่ใน เนื้อพระนะครับเพราะฉะนั้น กรวดทรายที่เป็นขนาดใหญ่เราก็อาจจะเห็นนะครับแต่ว่า ลักษณะ เนื้อพระโดยรวมเนี่ยนะครับเราจะเห็นถึง ความหนึบนุ่มนะครับการเซ็ตตัวแห้งเก่า นะครับมีธรรมชาติ ที่สมอายุนะครับหลายร้อยปีนะครับอันนี้ก็ เป็นข้อมูลนะครับให้ ท่านได้ศึกษานะครับเพื่อที่จะฟันธงนะครับว่าพระองค์นั้นแท้หรือไม่นะครับ ก็ใช้ วิจารณญาณนะครับในการที่จะ ศึกษาแล้วก็สะสมพระเครื่องนะครับเพราะว่า ทรงคุณค่านะครับแล้วก็มีมูลค่า นะครับเป็นทั้ง ของสะสมนะครับเป็นทั้ง วัตถุมงคล จรรโลงจิตใจนะครับแล้วก็ สามารถที่จะสะสมเพิ่มมูลค่าได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องดูให้ละเอียดนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับในการที่ เราจะฟันธงพระแท้นะครับ โดยการเปรียบเทียบเนื้อและธรรมชาติของพระกุเมืองกำแพงเพชร หากท่านชื่นชอบนะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชม ในตอนต่อไป ผมจะนำเรื่องราวดีๆ นะครับเกี่ยวกับพระเครื่อง นะครับแล้วก็เรื่องน่ารู้ต่างๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่านได้พบพระแท้และสะสมพระเครื่องได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลกที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้ง6มิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด-19 Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด-19 Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญมรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือ ต่างๆนะครับ โดย search ชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่าย ในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ